Canvas เขาจะไม่ใส่หนุนไหล่ที่ ตามท้องตลาดนะครับเราต้องทำขึ้นมาเอง เป็นชั้นบางๆนะครับ จะใส่แค่ชั้นบางๆ นี่นะครับการทำคอเราก็ต้องให้มันกอดแนบไปอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้จะทำเป็นโครงไว้ให้ลูกค้า fitting นะครับ คือหลักที่ผมสอนลงไปเนี่ย ใช้ได้กับ ทุก body นั่นแหละครับแต่นี้คือผมตัดเป็น slim นะครับ เป็น Full Canvas Slim Fit ฮะ ทีนี้ประเด็นสำคัญของการตัด Full Canvas Slim เนี่ยเราจะเจอกันเยอะคือตัวเอฟเฟกต์ เวลามันคอดนะฮะ เพราะฉะนั้น มันต้อง ทักษะการตัดบวกกับทักษะการเย็บนะครับส่วนตรงนี้จะยากหน่อยในการตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มที่เขา ชอบความ slim นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสิ่งที่จะเจอกันคือ ที่หลังมักจะแยกหรือแตกนะครับ ที่หลังมักจะแตกนะ อย่างเงี้ย